สิ่งนี้มันบอกอะไรเราฮะผมจะบอกว่าสิ่งนี้มันบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันแล้วก็ลุกขึ้นสู้คุณอาจจะประณามก็ได้ว่า เขาเป็นพวกขัดขวางการพัฒนาแต่ว่าเราลองนึกดูนะฮะถ้าเป็นบ้านเราสมมติเราอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเอาโรงงานนิวเคลียร์มาตั้งหลังบ้านแกเนี่ย โอ้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะฮะเนี่ยมันเป็นโจทย์ ที่ ผู้กำหนดนโยบายของประเทศเนี่ยมันจะต้องหาทางออก ดุลเขาเรียกว่าอะไรอะดุลสัดส่วน ว่าตอนนี้ความต้องการพลังงานไฟฟ้าเราพอหรือยังถ้ามันล้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะสร้างแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ย มันจะเลือกพลังงานแบบไหนที่มันจะยั่งยืนแล้วก็เหมาะ และส่งผลกระทบน้อยที่สุดเรื่องนี้ก็เถียงกันจนโลกแตกอะฮะ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพอดแคสต์นะครับอันนี้ไม่ใช่รายการประวัติศาสตร์นอกขนบนะครับแต่เป็นพอดแคสต์ที่ว่าด้วยเรื่องขบวนการประชาชน ซึ่งผมเข้าใจว่า2ตอนแรกผ่านไปแล้วมีการพูดถึงกรณีของสมัชชาคนจนไปแล้วมีการพูดถึงกรณีศึกษาอื่นๆไปแล้วนะครับ รอบนี้ผมก็เลย จะมานำเสนออีกเคสหนึ่งก็คืออาจจะต้องให้บริบทก่อนเผื่อบางท่านผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งมาเปิดฟังตอนนี้ตอนแรกนะครับก็คือว่า ย้อนเวลากลับไปช่วงที่วันที่ผมอัดรายการเนี่ยเป็นช่วงสุกๆดิบๆเป็นช่วง1เดือนก่อนที่เราจะ มีการเลือกตั้งในวันที่8กุมภาพันธ์2569นะครับก็ เป็นการเลือกตั้งบวกกับการทำประชามติด้วยสิ่งที่เรากำลังจะไปเจอกันในคูหาเลือกตั้งอันนี้เขาเรียกว่า เป็นประชาธิปไตยทางอ้อมก็ตรงๆนั่นแหละไปกาบัตรแต่ว่าเราไม่ได้ไปเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะฮะเราเลือกสส สสก็จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีในสภานะครับก็เป็นประชาธิปไตยแบบ มีตัวแทนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะที่คน65ล้านเนี่ยจะ เข้าไปในสภาแล้วก็ยกมือกันอันนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรกันนะฮะอันนี้เราเรียกว่าประชาธิปไตยทางอ้อมประชาธิปไตยแบบตัวแทนแต่มันมีประชาธิปไตยอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งในประเทศซึ่งเป็นเสรีนิยมเป็นประชาธิปไตยเนี่ย กระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นควบคู่กันไปด้วยก็คือ ประชาธิปไตยทางตรงนะฮะก็คือ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน ม็อบเราไม่พอใจอะไรเราก็แสดงออกเดินขบวนประท้วงซึ่งมีข้อแม้นะครับว่าม็อบในที่นี้จะต้องเป็นการประท้วงซึ่งเป็นสันติวิธีอาจจะมีลักษณะของการละเมิดกฎหมายบางข้อที่พวกเขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนจะนิยามและวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่โดยส่วนใหญ่โดยสภาพทั่วไปเนี่ยนะครับการชุมนุมประท้วงการเดินขบวนเนี่ยต้องอยู่ในภาพรวมของสันติวิธีจึงจะ มีสิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตย เมื่อราวทศวรรษ 2540 บางคนอาจจะเพิ่งเกิด <laughs> บางคนอาจจะยังไม่เกิดสำหรับ คน Generation C Gen Z เนี่ยนะครับ แต่ Gen Y เนี่ยเกิดกันแล้วแหละกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ช่วงนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า เราเพิ่งผ่าน เหตุการณ์พฤษภาเลือด หรือที่ผู้ใหญ่ชอบไปเรียกกันผิดๆนะฮะว่าพฤษภาธมิฬจริงๆเขาก็รณรงค์ให้เรียกกันใหม่นะครับว่าเป็นพฤษภาเลือดพฤษภาประชาธรรมอะไรก็แล้วแต่ก็คือประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาโค่นล้ม รัฐบาลทหารพลเอกสุจินดาคราประยูรผลที่มันตามมานอกจากจะรัฐบาลทหารจะพ้นไปแล้วเนี่ยไทยก็ยังมีการเลือกตั้งติดต่อกันยาวนานที่สุดเลยยุคหนึ่งประมาณ15ปีโดยที่ไม่มีการรัฐประหารมาคั่นเลยนะครับ สิ่งที่มันตามมาจากเหตุการณ์พฤษภา35ก็คือรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งเขาว่ากันว่านะครับนักประวัติศาสตร์การเมืองบอกกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย เพราะอะไรฮะเพราะว่าประชาชนเนี่ยเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเข้าไปโดยตรงแล้วสสรเนี่ยก็ไปร่างรัฐธรรมนูญอีกที แล้วก็ประกาศใช้ สัญลักษณ์ของการรณรงค์ตอนโน้นนะครับ สมัยผมเด็กๆ เขาจะใช้ธงเขียวทำไมถึงใช้ธงเขียวคือไฟเขียวอะฮะให้แบบว่าเอ้ยผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนซึ่งออกแบบให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งมีรัฐบาลที่เข้มแข็ง ไม่มีลักษณะเป็นรัฐบาลผสมเบี้ยหัวแตก ที่มันตามมาอีกเรื่องหนึ่งไม่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะดีหรือไม่ดีหรือจะมีรัฐบาลทักษิณซึ่งบางคนก็ไม่ชอบทักษิณนะครับแต่ว่าทักษิณก็อยู่ครบสมัยแรกตั้งแต่ปี 2544 ไปจนถึงปี 2548 แต่สิ่งที่มันตามมากับรัฐธรรมนูญธงเขียวเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยฮะที่มีการเขียนสิ่งที่เรียกว่าสิทธิของชุมชนในการกำหนดชะตากรรมของตัวเองเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเป็นความก้าวหน้าใหญ่เรื่องหนึ่งเพราะว่า เมื่อก่อนนะฮะอย่างสมมุติเกิดคุณอยู่บ้านหนองหมาวอแล้วกัน ปรากฏว่ารัฐบาลบอกว่า พื้นที่บ้านคุณเนี่ยจะต้องเอาไปทำเขื่อนนะเขาก็ไล่คุณออกจากเขาก็ไล่หมู่บ้านคุณออกไปได้ทั้งหมู่บ้านเลยอาจจะจ่ายค่าชดเชยแบบนิดๆหน่อยๆคุณก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรไม่มีปากไม่มีเสียง หรือรัฐบาลบอกว่าหมู่บ้านของคุณเนี่ยเป็นป่าสงวนเขาประกาศเขตป่าทับพื้นที่หมู่บ้านคุณคุณก็ต้องออกไป แต่รัฐธรรมนูญฉบับ 2540 เขียนไว้เลยฮะว่า ชุมชนน่ะมีสิทธิ์ ที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองด้วย มาประกาศป่าสงวนทับก็ต้องชุมชนก็มีสิทธิ์ที่จะยืนยันสิทธิ์ตัวเองว่าฉันอยู่มาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย มันก็ต้องหาทางออกทำป่าชุมชนไหมหรือยังไงอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ผลที่มันตามมาอีกเรื่องก็คือโครงการพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารัฐนึกอยากจะสร้าง โรงไฟฟ้าสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโครมลงไปในชุมชนดั้งเดิม แบบไม่สน4สน8ไม่ได้ เคสเนี้ยมันนำมาซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าในตอนนี้ฮะ ประมาณทศวรรษ 2540 เนี่ยตอนนั้นเศรษฐกิจไทยยังโตอะฮะ GDP เรายัง เขาเรียกว่าอะไรล่ะการเจริญไม่ใช่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยจะโตปีละประมาณ 5-7% ซึ่งตอนนี้เรานึกไม่ออกเลยนะฮะเราโตปีแค่1หรือ2เองตอนนี้ ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายก็คิดว่าเนี่ยความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องแบบ สูง ขึ้นเรื่อยๆรัฐบาลก็ไปมองว่าภาคใต้เนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเป็นเขตอุตสาหกรรมใหม่เป็น ที่ตั้งของโรงไฟฟ้าซึ่ง ใช้พลังงาน ถ่านหิน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะ เวลาเราพูดถึงถ่านหินนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับข่าวสิ่งแวดล้อมมันจะรำคาญแต่มันสำคัญนะฮะ มันเคยเกิดเคสหนึ่งเมื่อนานมาละตั้งแต่สมัยผมยัง แบเบาะเลยด้วยซ้ำละมังโรงไฟฟ้าแม่เมาะคนลำปางน่าจะรู้จักดีโรงไฟฟ้าแม่เมาะคือบริเวณอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเนี่ยนะครับมันเป็นเหมืองมีการค้นพบว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็น เหมืองถ่านหินลิกไนท์อะฮะคือลิกไนท์เนี่ยมันเป็นคือถ่านหินทั้งหมดเนี่ยถ้าเรา ดูประวัติศาสตร์ธรรมชาติแล้วนะครับมันเกิดจากการที่ ไดโนเสาร์มาตายกันเยอะอะฮะ พืชสัตว์มาตายทับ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 กัน ดินก็มากบ ผ่านไปพันปีผ่านไปสักประมาณหมื่นปีเนี่ย ซากพืชซากสัตว์เหล่านี้มันกลายเป็นถ่านหิน แล้วพวกนี้ มันก็มีความร้อน มันเอามาทำเชื้อเพลิง เวลาผลิตไฟฟ้าเขาก็จะเอาถ่านหินพวกนี้มาเผา เผาเสร็จเกิดอะไรขึ้นไหมฮะเผาเสร็จ ก็ไปต้มน้ำ เกิดไอน้ำไปปั่นกังหัน กำเนิดกระแสไฟฟ้าแล้วก็จ่ายไฟฟ้ามาตามบ้านเรือนอันนี้คือการอธิบายแบบย่อนะครับ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าถ่านหินพวกนี้ครับเวลาเราเผาเนี่ยเวลาเราเอามันมาเบิร์นเป็นพลังงานเนี่ย มันมีมลภาวะฮะถ่านหินมีทั้งหมด6ประมาณ1 2 3 4 5ประเภทครับในโลกนี้ในโลกของเรามีถ่านหิน5ประเภท ถ่านหินที่เราเจอที่ เหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางเนี่ยไทยเจอเนี่ยสมัยร.7ฮะ เราเจอประเภทที่เรียกว่าลิกไนท์ถ้าผมไล่จากล่างไปบนอย่างนี้ฮะแบบแย่ที่สุดเลยถ่านหินแบบบีดความร้อนสูง ไอ้พวกนี้เอามาต้มน้ำเอามาต้มอะไรเนี่ยพวกหนังฝรั่งอะชอบเอามาใช้หนังโดยเฉพาะที่อังกฤษนะฮะ มันจะโผล่ขึ้นมาอยู่บนดิน แบบที่2ที่ให้ความร้อนสูงขึ้นแต่ก็มีคาร์บอนเยอะมากเลยก็คือลิกไนท์เราเจอสิ่งนี้ที่จังหวัดลำปางอำเภอแม่เมาะครับ แต่ถ้าถ่านหินที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีกก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าถ่านหินซับบิทูมินัส ถ่านหินบิทูมินัสและถ่านหินแอนทราไซต์3ประเภทหลังที่ผมพูดถึงเนี่ยให้ความร้อนสูงแต่ก็มีคาร์บอนสูงแต่ขึ้นชื่อว่าถ่านหินนะครับจำไว้ง่ายๆทุกประเภทนะฮะเวลาเรามา burn เนี่ยมันเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้พอมัน burn น้อยๆไม่เป็นไร มัน burn เยอะๆเอามาปั่นกังหันผลิตไฟฟ้าเนี่ยโรงงานไฟฟ้าที่แม่เมาะเราจะเห็นนะฮะมันจะมีปล่องเต็มไปหมดเลยพอมันปล่อยควันขึ้นมาเนี่ยฮะควันเนี่ยมันเกิด SO2 ใครเรียนเคมีลองฟื้นดูนะฮะมันกลายเป็นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้วพอมันไปรวมกับเมฆฝนเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าฝนกรด ฝนกรดมันเป็นกรดใช่ไหมฮะมันก็ทำลายพืชผล ฝุ่นที่เกิดจากการเผาไหม้ถ่านหินกลายไปมันคือสิ่งที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้ฮะส่วนหนึ่งเป็นPM 2.5 ฟังแล้วน่าเบื่อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยฮะกระทบทุกคนเลย ชาวบ้านแม่เมาะป่วยกันเละเทะเลยครับเป็นโรคปอดเป็นโรค นู่นโรคนี่ทางเดินหายใจสถิติสูงปี๊ดเลย ทีนี้คนภาคใต้ ในตำแหน่งที่โรงไฟฟ้าจะตั้งมี2ตำแหน่งฮะตอนนั้น คือที่อำเภอบ่อนอกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ ตำบลบ้านกรูดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์2พื้นที่นี้อยู่ใกล้ๆกันนะฮะไล่จากเหนือลงใต้เลยพอเขารู้ว่าจะมีโรงงานถ่านหินมาตั้งเนี่ยสิ่งที่เขากลัวก็คือเขากลัวภาพจากแม่เมาะแม้ว่าถ่านหิน ทางเอกชนที่ รับสัมปทานไปสร้าง โรงไฟฟ้าเนี่ยครับ บอกว่าจะเป็นถ่านหิน สะอาด ย้ำนะครับ มันเกิดการประดิษฐ์คำขึ้นมาว่าถ่านหินสะอาด เหมือนเวลาเราปราบม็อบอะฮะเผด็จการทหารมักชอบใช้คำว่ากระชับพื้นที่ แต่ในความหมายจริงๆก็คือก็สลายม็อบนั่นแหละครับไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องพูดอะไรที่มันอ้อมค้อมมากแต่เนี่ยมันก็คือการอ้อมค้อมว่าถ่านหินเนี่ยเฮ้ยเรามีถ่านหินสะอาดด้วยนะนายเห็นไหมฮะมันก็ฟังดูดีใช่ไหมฮะ แต่ ขบวนการประชาชนออสเตรเลียตอนนั้นในยุคปี 40 เนี่ยเขาบอกมาทางขบวนการประชาชนไทยว่ายูอย่าเชื่อ ถ่านหินทุกที่ในโลกมันซกมกกระทั่งการทำเหมืองถ่านหินยูก็ต้องเปิดหน้าดินลงไปแล้วยูก็ต้องเอาน้ำซอกคือมันเกิดมลภาวะทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะในยุคนั้นเนี่ยครับผู้ที่ได้รับสัมปทานนะครับในการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งละ กำลังการผลิตแห่งละ700เมกะวัตต์นะฮะบ่อนอก700เมกะวัตต์บ้านกรูด700เมกะวัตต์ บริษัทที่รับไปก็คือ บริษัท Gulf ฮะคุณอาจจะคุ้นๆนะแต่นี่คือเรื่องอดีตปัจจุบันเขารวยมาก Gulf เนี่ยฮะก็ กางแผนเขาเรียกว่าอะไรพิมพ์เขียวตอนนั้นนะครับเท่าที่เรามีข้อมูลก็คือว่าเขาจะสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่ 2,500 ไร่ก็มันก็ต้องโรงไฟฟ้ามีอะไรบ้างล่ะฮะตัวโรงงานใช่ไหมฮะมีปล่องระบายอากาศ สำคัญก็คือ เขาจะต้องสร้างสะพานท่าเทียบเรือลงไปในทะเลฮะเพื่ออะไรรับถ่านหินที่จะส่งมาจากออสเตรเลีย แน่นอนฮะเมื่อจะต้องสร้าง ท่าเรือลงไปในทะเลเนี่ยมันก็จะต้อง ส่งผลกระทบ ว่าต้องมีการขุดร่องน้ำส่งผลกระทบกับปะการังในพื้นที่นั้น บริษัท Gulf Electric จำกัดมหาชนณเวลานั้นนะครับ เขาก็ยืนยันว่าถ่านหินเนี่ยสะอาดแน่แล้วก็อันนี้ผมโค้ดคำนะครับอันนี้มีหลักฐานเลยว่าคุณสารัตน์รัตนาวดีกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Gulf ตำแหน่งณขณะนั้นเนี่ย ยืนยันว่าเอกชนรายใหญ่อย่างเขาเนี่ย เขาไม่เอาชื่อเสียงมาแขวนไว้กับโรงไฟฟ้าบ่อนอกแห่งเดียวหรอกคือพูดง่ายๆว่าเขาจะต้องทำให้ยังไงก็สะอาดอ่ะผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต้องน้อยหรือไม่มีเลยแต่ชาวบ่อนอกไม่เคยไว้ใจโรงไฟฟ้าถ่านหินนะสิ่งที่ชาวบ่อนอกทำก็คือใช้เสื้อเขียวเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ต่อต้านคือทีเนี้ยมันมองแบบนี้เราก็จะไม่เห็นกระบวนการนะฮะคือตอนที่ผมลงไปในพื้นที่เนี่ยเวลาเรากลับไปดูประวัติศาสตร์หลังจากมันผ่านมาประมาณ 10-20 ปีแล้วเนี่ยกระบวนการต่อต้าน มันคือสถานการณ์ไปบังคับอะฮะเหมือนมีคนจะมาเวนคืนบ้านเราเนี่ยชาวบ้านซึ่งวันหนึ่งทำไร่ทำสวนจับปลาเนี่ย เขาก็ต้องลุกขึ้นมาต่อต้านโรงไฟฟ้าเรื่องมันเริ่มอย่างนี้ฮะว่าครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งในโรงเรียนบ่อนอกเนี่ย ก็ แจกใบปลิวให้เด็กเลยว่าเฮ้ยไปบอกพ่อแม่นะโรงไฟฟ้ามันจะมาแล้วจะเอายังไงกันแต่ โรงไฟฟ้าเองก็ทำมวลชนนะครับ มันก็มีทั้งมวลชนที่จัดตั้งแล้วก็มวลชนที่เชื่อเลยโดยบริสุทธิ์ใจว่าโรงไฟฟ้ามาเนี่ยพวกเขาจะมีงานในพื้นที่ พื้นที่จะได้รับการพัฒนา ผลที่ตามมาก็คือชุมชนมันแตกเป็น2ส่วน เรื่องที่บ่อนอกมันแรงไปถึงขั้นที่ว่าปลายปี 2544 เนี่ยมันคือระหว่างนั้นน่ะมันก็มีกระบวนการประชาพิจารณ์มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างแกนนำของการต่อต้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกราฟเนี่ยที่ลงไปสำรวจพื้นที่หลายครั้งหลายหนจนแกนนำหลายคนก็ มีคดีติดตัวมติครม.ที่ให้สร้างเนี่ยฮะ ก็ยังอยู่ แกนนำคนหนึ่งที่เกิดมาจาก ชาวบ้านเนี่ยแหละอย่างเช่นกรอุมาพงน้อยเดี๋ยวรูปคงขึ้นนะครับคุณกรอุมาพงน้อยเนี่ยเดิมเนี่ยแกเป็นชาวบ้านธรรมดาได้แหละแกบอกแกทำอะไรนะสวนมะพร้าวไล่อะไรของแกไปเรื่อยอ่ะแต่พอเป็นอย่างเงี้ยแกกับสามีเนี่ยแกก็ขึ้นมาเป็นเหมือนกับแกนนำโดยธรรมชาตินะฮะสามีของพี่กรอุมาหรือพี่กระลอกเนี่ยเราก็เรียกกันในหมู่ NGO นะฮะในกลุ่ม NGO เขาเรียกกันเนี่ยว่าคุณเจริญวักอักษรกับพี่กระลอกเนี่ยก็กลายเป็นแกนนำโดยแกนนำช่วงแรกๆเนี่ยคือคุณเจริญวักอักษรซึ่งแนวทางการต่อสู้ของม็อบที่บ่อนอกเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับสมัชชาคนจนหรือเครือข่าย สมัชชาคนจนกับเครือข่ายเนี่ยสิ่งที่เขาเน้นเลยนะครับเขาต่อรองเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีโครงการเกิดไปแล้วมันมีการทำฝายทำอะไรไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเรียกร้องค่าชดเชยให้รัฐชดเชยเขาอย่างเป็นธรรม แต่ที่นี่เขามีอีกแนวคิดหนึ่งฮะคือแนวคิดปะชาดะ ผมสรุปเป็นคำสั้นๆยืมแคมเปญของทางนั้นเข้ามานั่นแหละมึงสร้างกูเผา คือพูดง่ายๆว่าไม่เจรจาฮะอย่ามาสร้างไม่เอาไม่อะไรทั้งนั้นมาก็เผาอ่ะ หลายคนก็อาจจะวิจารณ์แนวทางโอ้โหอันนี้มันบาบาเลียน <laughs> มันหัวรุนแรงไปหรือเปล่าแต่ชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ไว้ใจรัฐบาล เกิดการกระทบกระทั่งกันบ่อยครั้งมากฮะก็อย่างเช่น มีวันหนึ่ง มันมีเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าเอาทีมวิจัยลงมาเก็บข้อมูลอยู่ที่หน้าหาดตรงบ่อนอกใช่ไหมฮะชาวบ้านก็ระแวงว่าเอ๊ะเอาสารเคมีมาเทไหมจะทำให้ปะการังตายไหมก็เอาเรือออกไป ก็เลยเกิดการเขาเรียกว่าอะไรตุ๊บตับกันเล็กน้อยอะฮะก็เป็นคดีขึ้นลงขึ้นศาลกันไปแต่ที่มันแรงที่สุดเลยก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยที่เจริญวัดอักษรเป็นแกนนำเนี่ยฮะเขา มาธุระในกรุงเทพก็มาเคลื่อนไหวมาให้การกับกรรมาธิการสภาเรื่องนี้แหละฮะ เขาก็โดนยิงตายตอนที่เขานั่งรถทัวร์กลับไปที่บ่อนอกพอเจริญวัดอักษรถูกยิงเนี่ยกอนุมาซึ่งเป็นภรรยาฮะก็ต้องขึ้นมานำแทน การต่อต้านก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี่คือที่บ่อนอกนะครับผมตัดไปอีกพื้นที่หนึ่งที่บ้านกรูดบทเดียวกันเป๊ะเลย สำหรับนักข่าวสิ่งแวดล้อมนะครับผม ก็ยอมรับว่าช่วงหลังห่างกับข่าวสิ่งแวดล้อมเพราะไปทำงานประวัติศาสตร์เยอะ แต่แพทเทิร์นที่ผมได้เห็นเลยก็คือ นายทุนลงไปชาวบ้านแตกเป็นสองฝ่ายแล้วก็มีความรุนแรงในพื้นที่ ที่บ้านกรูดก็ ไม่แตกต่างกันเลยฮะ เกิดแกนนำธรรมชาติขึ้นมาก็คือคุณจินตนาแก้วขาวกับสามีแล้วก็แบบชาวบ้านทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณจินตนาแกก็เล่าให้ผมฟังว่าแกก็สู้แบบมวยวัดจินตนาแก้วขาวเป็นประธานชมรมอนุรักษ์ท้องถิ่นบ้านกรูดแกก็บอกแกไม่รู้หรอกว่าจะต้องมี NGO มาให้คำปรึกษาไหมหรืออะไรมีที่ปรึกษาไหมแกก็สุมหัวกันเลยว่า แกก็เตรียมธงเตรียมไม้เหลา ใครมาจัดประชาพิจารณ์แกก็เอาม็อบไปเลย ขึ้นรถปิกอัพเปิดเครื่องเสียงประท้วงจนแบบ ก็หลายครั้งนะฮะก็แทบจะต้องปะทะกับตำรวจ บางครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งแกก็ไปปิดสี่แยกฮะทางถนนเพชรเกษมฮะทางขึ้นเหนือลงใต้เนี่ย ตำรวจก็ต้องมาเคลียร์แกก็โดนหิ้วไปที่ สน.ที่ประจวบเอาไปไว้ที่ค่ายตชด.มั่งแล้วแกก็โดนเอามา เจรจากับชาวบ้านให้เปิดถนนคือโดนหิ้วไปหิ้วมาเนี่ยนะฮะแกกระโดดหนีจากโรงพักแกก็ทำมาแล้ว แต่สำหรับเรื่องราวของจินตนาแก้วขาวกับกระรอกเนี่ยพี่จินตนาก็โดน คุณจินตนาแก้วขาวแกโดนอย่างนี้ฮะแกเปิดร้านขายของชำอยู่ที่ตำบลบ้านกรูด ร้านขายของชำแกเนี่ยด้วยความที่แกเป็นแกนนำเนี่ยแกก็โดนคุกคามเช่น วันดีคืนดีก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาหน้าร้านขายของชำแกก็ยิงโครม ประตูแกก็ยังเป็นรอยกระสุนอยู่จนทุกวันนี้หรือบางทีก็มีรถแห่มาเป็นหลายๆคันแล้วก็มา เอาข้าวของมาปาบางทีแกก็ต้องปิดร้านเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำอะไรหรือเปล่า นั่นคือบรรยากาศในช่วงปี2000ช่วงทศวรรษ 2540 ซึ่ง ใครไปใครมา ที่บ้านกรูดและบ่อนอกเนี่ยคือสองที่นี้นะครับมันไม่ใช่หัวหินนะมันเป็นหาดซึ่งชาวบ้านเขายังอยู่แบบบ้านๆมาก หาดสวยมาก ขาวโจ๊ะเลย แล้วก็ยังเป็นธรรมชาติมากๆนะครับชาวประมงก็ยังจับปลากันอยู่ที่หน้าหาดมีแนวปะการังแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตอนที่ชาวบ้านพยายามจะเก็บข้อมูลเองเพื่อไปต่อสู้เนี่ย เขาพบปลาวาฬบรูด้าด้วยซ้ำ ซึ่งมันแสดงถึงความ อุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ถ้าคุณมาสร้างสะพานรับถ่านหินเนี่ยอูพังหมดฮะ มันก็มีการคำนวณว่าเอ๊ะรายได้จากการท่องเที่ยวรายได้จากการหาอยู่หากินของชาวบ้านจากการที่ชาวบ้านกลายไปเป็นลูกจ้างเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากัน แบบไหนที่เราควรจะเก็บไว้มันก็มีเคสแบบนี้ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็สู้กันไปสู้กันมามีการฟ้องคดีมั่ง ทางฝั่งบ้านกรูดจินตนาแกก็สู้อะฮะพี่จินตนาแกก็สู้ว่าที่ดินที่โรงไฟฟ้าไปซื้ออะฮะโรงไฟฟ้าเริ่มจาก ไปซื้อที่ก่อน ไปซื้อรีสอร์ท ไปจัดทำประชาพิจารณ์ไปซื้อที่ที่ มันมีปัญหาคือซื้อที่เป็นแปลงๆคือผมก็จำรายละเอียดได้ไม่เยอะนะฮะแต่รู้ว่าบางที่เนี่ยมันเป็นที่ดินสาธารณะซึ่งมันไม่น่าจะเอาไปสร้างได้ก็มีการต่อสู้ในกระบวนการศาลจน สุดท้ายแล้วเนี่ยฮะรัฐบาลในยุคนั้นนะคือรัฐบาลทักษิณเนี่ยก็ตัดสินใจรามือไปเอง แล้วก็ย้ายโครงการโรงไฟฟ้าเหล่านี้มูฟไปไว้ราชบุรีมูฟไปที่แก่งคอยบ้างก็มี สิ่งนี้มันบอกอะไรเราฮะผมจะบอกว่าสิ่งนี้มันบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันแล้วก็ลุกขึ้นสู้คุณอาจจะประณามก็ได้ว่า เขาเป็นพวกขัดขวางการพัฒนาแต่ว่าเราลองนึกดูนะฮะถ้าเป็นบ้านเราสมมติเราอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเอาโรงงานนิวเคลียร์มาตั้งหลังบ้านแกเนี่ย โอ้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะฮะเนี่ยมันเป็นโจทย์ ที่ ผู้กำหนดนโยบายของประเทศเนี่ยมันจะต้องหาทางออก ดุลเขาเรียกว่าอะไรอะดุลสัดส่วน ว่าตอนนี้ความต้องการพลังงานไฟฟ้าเราพอหรือยังถ้ามันล้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะสร้างแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ย มันจะเลือกพลังงานแบบไหนที่มันจะยั่งยืนแล้วก็เหมาะ และส่งผลกระทบน้อยที่สุดเรื่องนี้ก็เถียงกันจนโลกแตกอะฮะ โดยส่วนตัวผมก็เชื่อวันหนึ่งเราคงอาจจะหนีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่พ้นแต่จะไปตั้งตรงไหนล่ะ ความปลอดภัยเราดูแลได้ไหม แล้วถ้าไม่ใช้ล่ะ เราจะเลือกทางไหนไปพลังงานแสงอาทิตย์ดีไหม นี่เป็นโจทย์ที่เราจะต้องนั่งคิดด้วยกันนะฮะเราคิดคนเดียวไม่ได้แล้วก็ เราใช้ลัทธิ not in my backyard อย่ามาสร้างหลังบ้านฉันเนี่ยไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นขบวนการประชาชนที่บ่อนอกกับบ้านกรูดเรื่องนี้จบไปตั้งแต่ ประมาณปลายทศวรรษ 40 แล้วครับก็คือพูดง่ายๆว่าครม.ก็เลิกไปเอง คดีซึ่งติดกับแกนนำคุณเจริญรักษรก็เสียชีวิตไป กรนุมาหรือคุณกระลอกทุกวันนี้ก็เป็นม่ายแล้วก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อไป พี่จินตนาก็ยังต้องสู้ต่อเพราะว่าหลังโครงการโรงไฟฟ้าที่บ้านกรูด มีโครงการอื่นตามลงไปเช่นโครงการโรงถลุงเหล็ก ของบริษัทสหวิริยาเป็นต้น ทุกวันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะฮะ มีโครงการสร้างคลื่นป้องกันชายฝั่งซึ่งกลายเป็นว่าสร้างเขื่อนไปชายหาดพัง ก็ยังเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ วิธีการของขบวนการประชาชน2ขบวนการเนี่ยฮะเขาใช้วิธีการที่แบบหมัดต่อหมัดเขาจะไม่ประนีประนอมและไม่เจรจาเหมือนกับทางสมัชชาคนจนแล้วก็น่าสนใจมากว่าคนเหล่านี้ก็วิจารณ์ขบวนการกันเองด้วยว่า บางทีการเคลื่อนไหวแบบสมัชชาคนจนอาจจะเบาเกินไปหรือพูดแบบไม่ไว้หน้ากันก็หน่อมแนมเกินไป หรือเปล่าในการเจรจาต่อรองกับผู้มีอำนาจ ทีเนี้ยเราในฐานะคนบางคนก็อยู่กรุงเทพมานั่งดู YouTube อยู่เนี่ย เราก็ต้องออกตัวไปแทนเขาเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะที่มันอยู่ในเล่มบางเหตุการณ์ผมคิดว่ามันก็เป็นบทเรียนให้กับสังคมไทยเวลาที่จะทำโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เช่นอีกหน่อยนะครับน้ำจะท่วมกรุงเทพอยู่แล้วเนี่ยดร.เสรีศุภราทิตเคยพูดอยู่เสมอฮะอันนี้แกเป็นผอ.ศูนย์ภัยพิบัติที่รังสิตผมขออภัยที่จำชื่อศูนย์เต็มๆไม่ได้นะครับม.รังสิตเนี่ยแกก็เตือนว่าถ้าเรายังไม่ย้ายเมืองหลวงนะฮะถ้าเรายังจะเอากรุงเทพไว้อะ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้เลยอะ คุณลอนช์โครงการสร้างเขื่อนบริเวณอ่าวกอไก่ได้แล้วอ่าวกอไก่ก็คือแถวๆสมุทรสงครามเนี่ยคือต้องปิดอ่าวอะทำเหมือนเนเธอร์แลนด์เลย ไม่อย่างนั้นน้ำก็เข้ามา กรุงเทพก็จม ก่อนที่จะสร้างได้เนี่ย ก็มีการวิเคราะห์กันว่าเราคงจะต้องทะเลาะกันประมาณ10ปีฮะ ทะเลาะกันเสร็จยังไม่พอนะครับ มันจะมีการฮั้วกันหรือเปล่ามันจะมีการกินกันแค่ไหนทะเลาะกันต่อยังไง NGO จะต่อต้านขนาดไหนกว่าจะตอกเสาเข็มเสาแรกได้เนี่ยอาจจะเป็นหลังเขียนโครงการประมาณ20ปีซึ่ง น้ำทะเลก็เพิ่มขึ้นปีละมิล2มิลนะฮะมันดูน้อยนะแต่ถ้าน้ำแข็งมันละลายหมดเนี่ยมันพรวดเลยนะครับ เราจะทำกันทันไหม ขบวนการประชาชนจะไม่เอาเขื่อนนี้ไหมแล้วหรือจะยังไงเพราะถ้าไม่ทำก็ภาคกลางหายหมดเป็นต้นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกัน แล้วก็ต้องปฏิบัตินิยมมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ก็ถือว่าผมมานั่งเล่าเบาๆนะฮะว่าเรื่อง บ้านกรูด บ่อนอกเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่ง ของประวัติศาสตร์ด้านการพัฒนาของประเทศไทยในช่วงที่เรามีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน 2540 ชาวบ้านต่อสู้สำเร็จแต่ว่าสิ่งที่มันเหลือสร้างมาจนทุกวันนี้ก็ความขัดแย้งก็ยังอยู่ฮะ คุณจินตนายังชี้ให้ผมดูเลยเนี่ยวัดเนี้ยอยู่ข้างโรงไฟฟ้าจนทุกวันนี้ก็ยังคุยกันไม่ค่อยได้ โจทย์ก็คือเราจะพัฒนายังไงให้วิถีชีวิตของคนในพื้นที่อยู่ได้เนี่ยแหละครับเป็นโจทย์สำคัญ เป็นประวัติศาสตร์ซึ่งเคี้ยวยาก เราอาจจะไม่ค่อยชอบฟังเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะมันเครียด ผมเห็นคนเข้ามาด่าว่า เล่มนี้ทำทำไม เรียนตรงๆว่านี่คือหน้าที่ ของสื่อมวลชนฮะเราก็มีฝ่ายเราก็มีนายทุนนิตยสารสารคดีเป็นเอกชนฮะเรามีนายทุนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมหวังมากๆเลยก็คือผมก็อยากให้รู้ครับว่าแบบเราต้องเท่าทันสื่อด้วยนะเราก็ต้องเท่าทัน NGO ด้วยนะ NGO เองเนี่ยก็มีปัญหา ในตัวเอง บางทีก็ไปคิดแทนชาวบ้านทั้งพี่กรอุมา ทั้งพี่จินตนาแก้วขาวเนี่ยสองคนนี้เขาวิจารณ์ NGO ค่อนข้างเยอะเขามองว่าอย่างเช่น บางทีเนี่ย NGO รายหนึ่งแล้วกันนะฮะไม่ออกชื่อลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปสั่งชาวบ้านว่าให้สวมเสื้อนี้นะให้ถือป้ายนี้นะให้ทำแบบนี้นะเอาสคริปต์ไปให้อ่านซึ่งเขาไม่ซื้อ เพราะเขามองว่าอ้าวอย่างนี้ก็เท่ากับคุณมาคิดแทนชาวบ้าน มาเจ้ากี้เจ้าการแล้วชาวบ้านก็โดนมองว่าเนี่ยเห็นไหมโดนบุคคลภายนอกมาชักใย แล้วชาวบ้านเองก็ไม่ได้ตระหนักเองด้วยว่าสิ่งที่เขากำลังต่อสู้คืออะไร มันก็จะมี NGO ทำนองนี้ครับประเภทที่ไปเป็น mastermind ชาวบ้าน หรือกระทั่งแนวทางของ NGO ด้วยกันเองสองคนนี้ก็วิจารณ์อยู่เหมือนกันหรือกระทั่งวิจารณ์กันเองด้วยนะซึ่งผมคิดว่าในฐานะที่เราแบบไปเก็บข้อมูลเนี่ยผมก็เราก็ได้บทเรียนนะว่ามันคงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเก็บบทเรียนไปเรื่อยๆอ่ะ ผมไม่ใช้ถอดบทเรียนนะเพราะผมรำคาญคำนี้ขอโทษถอดจนแก้ผ้าจนเหลืออะไรกระดูกก็ไม่เหลือ ถอดอยู่นั่นแหละขอโทษนะฮะสื่อสาธารณะช่องนึงชอบเหลือเกิน มันไม่ต้องถอดแล้วครับมันไม่มีอะไรให้ถอดแล้วสำคัญก็คือว่าคุณเรียนรู้มันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่เรียนรู้ถอดให้ตายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็หวังว่าเล่มนี้ที่ต้องทำเนี่ยมันเป็นบทเรียนฮะสารคดีทำเพื่อให้เราเห็นบทเรียนว่าเอ๊ะการต่อสู้ของขบวนการประชาชนซึ่งเป็นประชาธิปไตยทางตรงเนี่ย มันมีบทเรียนอะไรทิ้งไว้ให้เราบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนหน้าผมคงขออนุญาตมา สับขบวนการประชาชนสักเล็กน้อยขอบพระคุณครับ